สวัสดีครับพี่
นี่ครับ
อยู่ผมพีโตโต้คาร์นะครับที่สาขาบางบัวทองวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่มาซื้อรถกับเรานะผมว่าอะไรและเหตุผลอะไรนะครับที่ทำให้พี่เขาตัดสินใจซื้อรถที่โตโต้คาร์นะครับก่อนอื่นเลยพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจำครับ
พี่จำนะผมพีนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้พี่จำมาซื้อเป็นรถอะไรครับ
เป็นรถโตโยต้ารถกระบะครับมีแคป
อ๋อ REVO Cab ยกสูงเนาะ พี่จำรู้จักโตโต้คาร์ได้ไงครับพี่
จริงๆผมก็อยู่แถวนี้แล้วก็เห็นร้านตรงนี้เปิดใหม่ก็เลยแวะเข้ามาดู
อ๋อก็คืออยู่แถวนี้อยู่แล้วขับไปขับมาเห็นก็เลยแวะเข้ามา
ใช่ครับ ครับผม
แล้วทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจซื้อรถที่โตโต้คาร์ครับ
อ๋อพอดีลูกน้องเขาอยากได้รถกระบะ
อ๋อ
ก็เลยมาหาซื้อดูที่นี่ครับแล้วลูกน้องก็ชอบรถ
อ๋อก็คือพี่มาหาซื้อรถให้ลูกน้องอีกทีนึง
ครับ
แล้วก็วันนี้ได้เห็นตัวรถแล้วก็โอเค
โอเคสภาพดีครับผม
รับใจ เซลล์บริการเป็นไงพี่
เซลล์ก็บริการดีครับผม
ซื้อรถกับเซลล์คนไหนครับ
เก๋ไก่ครับผม
อ๋อเซลล์เก๋ไก่นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วถ้าผมอยากได้พี่จำเนี่ยกลับมาซื้อเป็นคันที่สองคันที่สามครับผมอยากสอบถามว่าโตโต้คาร์ควรปรับปรุงในด้านไหนบ้าง
อ๋อก็เรื่องการอธิบายเรื่องดอกเบี้ยตอนแรกก็มีสับสนนิดนึงก็คือ
อือฮึ
ว่ากระบะอะไรนี้สี่ประตูสองประตูอะไรเงี้ยก็ประมาณเนี้ยครับเผื่อคนอื่น
อ๋อ ก็คือความชัดเจนเกี่ยวกับดอกเบี้ยพวกรถกระบะเพราะว่ารถกระบะเนี่ยมันจะดอกเบี้ยไม่เท่ากันระหว่างแคปกับสี่ประตูใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โอเคก็เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้นะครับไปปรับปรุงนะครับผมให้ทางเซลล์นะครับเก๋ไก่นะปรับปรุงเพื่อที่จะได้บริการนะผมที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับอ้าวโอเควันนี้นะครับผมจะมีแบบประเมินนะผมให้พี่จำนะช่วยประเมินหน่อยนะผมว่าเซลล์เก๋ไก่จะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่าหรือเรียกอย่างนึงก็คือบริการดีประทับใจหรือเปล่าวันนี้
ครับผม ครับ
นะครับ ถ้าบริการประทับใจนะผมจะนับ1 2 3แล้วบอกเซลล์เก๋ไก่สุดยอดพร้อมชูนิ้วขึ้นมาอย่างนี้แต่ถ้ายังไม่ประทับใจนะผมสามารถนั่งเฉยได้เลยนะครับผมก็จะนำข้อมูลตรงนี้ ไปปรับปรุงนะครับผมพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับผมว่าเซลล์เก๋ไก่นะจะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจ ผ่านในสายตาของพี่จำหรือเปล่านะครับโอ้โหผมตื่นเต้นมากเลยนะครับนับ1 2 3ครับ
ครับเซลล์เก๋ไก่สุดยอดครับ
โอ้โห ขอบคุณครับ ผมก็ลุ้นนะครับนึกว่าจะไม่ได้นะผมก็ผมเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์นะ ขอให้พี่จำได้รถคันนี้ไปนะผมลูกน้องพี่นะมีความเจริญรุ่งเรืองนะผมเฮงๆปังๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวโตโต้คาร์นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ